ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพามาดู ผลกระทบของที่ว่ามันแล้งแล้วฝนไม่ตกช่วงเดือน เมษายนนะครับ ที่อากาศค่อนข้างจะร้อนมากเลยครับ ซึ่งช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงที่เราพักกรีดใช่ไหมครับ แล้วก็ ยางพาราเนี่ยจะเป็นช่วงที่เอาสารอาหารไปเลี้ยงใบอ่อน ให้แตกใบอ่อนแล้วก็เขียว จากเขียวอ่อนเป็นเขียวแก่นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็มียางหลายต้นเลยนะครับ ช่วงเมษาก็เริ่มจะเขียวแก่แล้วนะครับ ก็ใกล้ที่จะพร้อมเปิดกรีดนะครับ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ มันฝนไม่ตกนานแล้วก็ อากาศมันค่อนข้างจะร้อนมากๆเลยครับ 39-40 องศาช่วงเดือนเมษาครับ มัน ส่งผลกระทบต่อต้นยางค่อนข้างจะมากเลยครับ แล้ววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นี่เคยแตกเป็นใบอ่อนแล้วก็ แต่ว่าใบมันแตกเป็นใบอ่อนแล้วก็เป็นใบเขียวอ่อนนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นไม่เป็นใบเขียวแก่นะครับ พอช่วงประมาณปลายเมษาต้นพฤษภาครับ ผม ได้ทำการเปิดกรีดไปนะครับ ก็ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ใบมัน หล่นรอบ2เลยครับ เนี่ยจากการที่ผมเช้านี้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักผมไม่ได้ไปกรีดยางนะครับ ก็เลย พอเช้านี้มีเวลาว่างก็เลยเข้ามา เดินดูในสวนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูแล้วเห็นชัดนะครับ เพราะว่า อย่างเวลาเรากรีดยางตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ว่าต้นไหนที่ มีใบต้นไหนไม่มีใบนะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาสำรวจในสวนก็จะเห็นว่า มันมียางหลายต้นเลยนะครับเนี่ยครับนี่อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ เป็นต้นยางที่ใบร่วงรอบที่2อันนี้ร่วงจนหมดเลยนะครับ เหมือนต้นยาง มันจะตายเลยนะครับ มีหลายต้นเลยครับที่เป็นในสวน อย่างต้นนี้นี่เหมือนตายไปเลยนะครับ เนี่ยแห้งเลยครับ คืออากาศ ของปีนี้นี่ส่งผลกระทบต้นยางค่อนข้างจะมากเลยครับ ทำให้ยางนี่ ไม่สมบูรณ์ครับ นี่ครับต้นนี้จะเห็นว่าต้นตายไปเลยนะครับ แห้ง แล้วก็ยืนต้น ไม่มีใบอะไรออกมาเลยครับ หลังจากหล่นรอบ2แล้วครับ ก็ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาผมก็เจอหลายต้นเลยนะครับ ก็ผมต้นไหนที่ผมเจอต้นที่มันเป็นลักษณะนี้ก็คือ อย่างต้นนี้ก็คือมีใบเขียวแก่บ้าง แต่ว่ามันเริ่มจะ ยอดมันเริ่มจะแห้งเนี่ย ผมก็แขวนถ้วยไว้เลยนะครับ ผม จะไม่ทำการกรีดนะครับ ปล่อยให้มันพักฟื้นไปเลยครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นครับ ตอนแรกก็มีใบเขียวอ่อน มีบางส่วนเริ่มเขียวแก่แล้วก็ เนี่ยครับ มันหล่นรอบสองแล้วก็ ผมก็แขวนถ้วยไปเลยครับ ไม่ทำการกรีด เพราะว่ากรีดไปจากการที่สังเกตดูก็ มันไม่ได้น้ำยางด้วย แล้วก็ต้นยางมันไม่สมบูรณ์ ถ้าฝืนกรีดไปต้นยางมันก็ มีโอกาสที่จะตายสูงครับ งั้นปล่อยให้ต้นยางมันได้พัก ดีกว่าครับ มีหลายต้นเลยครับในสวนเนี่ยครับ ส่งผลกระทบเยอะมากเลยครับ ดูแล้วน่าจะต้อง พักกรีดไปหลายต้นเลยนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้ก็เหมือนจะตายเลยครับ แห้งเลยครับ ใบหล่นรอบสองแล้วก็แห้ง ตอนนั้นผมก็พักกรีดไปเหมือนกันครับ ก็ผมกรีดยางมา3 ปีเพิ่งจะมีปีนี้แหละครับ ที่เห็นต้นยางดูแล้ว มีการหล่นใบรอบที่2นะครับ ที่เคยจาก กรีดประสบการณ์กรีดมา3 ปี ปีนี้เพิ่งเจอกรณีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ยืนต้น เหมือนต้นไม่สมบูรณ์เลยครับ นี่ครับ ใบร่วงหล่นหมดเลย ไม่มีใบเลยหล่นรอบ2ตอนนี้ก็ บริเวณที่ผมมาเดินก็มีต้นยาง 1,000 กว่าต้นนะครับ ก็อาจจะต้อง ไล่สำรวจทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็ จะต้อง พักกรีดไว้ก่อนครับ เลือกกรีดเฉพาะต้นที่สมบูรณ์ครับ ถ้าเราฝืนกรีดไปมันก็จะส่งผลในระยะยาวกับต้นยางครับ อาจจะทำให้ต้นยางยืนตายได้เนี่ยครับ หลายต้นเลยครับ ใบ พอ แตกใบอ่อนแล้วก็ยังหล่น ใบหล่นเป็นรอบที่2นะครับ เยอะเลยครับ เจอหลายต้นเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นครับ ก็ตอนผมเจอเท่าที่ผมเจอมาก็ผมก็ จัดการแขวนถ้วยไปเลยทันทีครับ ไม่กรีด นี่ครับเป็นหลายต้นเลยครับ อย่างเวลาผมมากรีดตอนช่วงเช้ามืดตีสองตีสามนี่ครับ ผมจะมองไม่เห็นเลยครับ ว่า ต้นยางเนี่ยมันใบร่วง รอบ2ไหม ก็คือ ถ้าจะสังเกตให้ชัดก็ต้องเข้ามาในช่วง สายๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เป็นหลายต้นเลยครับ คงต้องพักกรีดไปก่อน คือ นอกจากจะอากาศจะร้อนแล้วก็ น้ำยางไม่ไหลแล้ว เหมือนต้นยางเนี่ยมันได้รับ น้ำฝนไม่เพียงพอทำให้ ต้นยางเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ พอยิ่งมาเจออากาศร้อนมากกว่า ในหลายๆปีที่ผ่านมาครับมันก็เลยหนุนทำให้ ยิ่งต้นยางไม่ได้น้ำอยู่แล้วมาเจออากาศยิ่งร้อนเข้าไปอีกก็เลยทำให้ ใบมันร่วงรอบที่2เลยนะครับ เนี่ยครับในสวนเนี่ยเป็นหลายต้นเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ต้นนี้ก็เคยเป็นใบเขียวอ่อนนะครับแต่ว่าช่วงบนๆเนี่ยมันที่ผมสังเกตเมื่อก่อนที่มันจะร่วงเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นใบเขียวอ่อนแต่มันไม่ยอมเป็นใบเขียวแก่ พอเจออากาศร้อนจัดๆแล้วไม่มีน้ำฝนด้วยก็ ร่วงหมดเลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีใบบางส่วนที่ยังเป็นใบเขียวแก่ตอนนี้ผมก็ น่าจะพักกรีดเหมือนกันครับเพราะว่าฝืนกรีดไปก็ไม่ได้น้ำยางนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาที่สวนนี่ก็ฝนตก แทบจะเกือบทุกวันเลยนะครับ ตกค่อนข้างจะแรงด้วยครับแต่ละครั้ง นี่ครับ น้ำก็ ขังถ้วยเลยนะครับ ก็ พามาดูตัวอย่างจริงนะครับว่า อากาศร้อน มากๆเนี่ยมันส่งผลกระทบกับต้นยางค่อนข้างจะเยอะนะครับ ว่า เผื่อ เพื่อนๆเจอเคสแบบนี้แล้ว จะคิดว่ามันเป็นอะไร จากสาเหตุอะไรนะครับก็อันนี้ผมมาถ่ายให้เห็นในสวนที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับ เพื่อจะได้ดูเป็นตัวอย่างว่า ที่ ใบมันร่วงรอบ2นี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือมาจากอากาศที่ร้อนจัด ใน รอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาถ่าย ต้นยางที่ใบร่วงรอบ2นะครับที่เกิดจากอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวสวนยางนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ